วันนี้เรามาดูว่าววงเดือนครับว่าววงเดือนนี่เราไม่เข้าใจว่าเขาทำอะไรอยู่ดูครับ นี่ตอกตะปูตอกอะไรเต็มเลยนะครับ อ้าวทำเสร็จแล้วจะเผา <laughs> เผาหรือเปล่านี่ครับ นี่ฮะโอ้เคยเห็นหรือเปล่าครับคนทำว่าวนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาถามว่ามันเป็นเคล็ดลับอะไรนะครับนี่ทำไมต้องเผาด้วยนะครับนี่ โอ้โห เผาแล้วนะครับเผาแล้วนะครับ ว่าววงเดือนครับว่าววงเดือนนะครับต้องมีอะไรสักอย่างนะครับนะนี่ปอยากำลังเผาอยู่นะครับจริงๆแล้วก็เผาหลายจุดแล้วนะครับนี่ครับ นี่หลายครั้งแล้วนะครับแต่ว่าเรามาไม่ทันนะครับ โอ้ดูรูปทรงก็สวยนะครับ อันนี้เป็น อ๋อเขาเรียกเป็นแม่แบบของคนโบราณนะ นี่ครับ ไม่รู้นะไม่รู้ว่าเขาเผาทำไมนะครับ
ถ้าไม่เผาก็เดี๋ยว bidah kelik ya.
อ๋อไม่เผาก็มันก็เด้งกลับเข้าใจแล้วครับ เผาเพื่อให้เนื้อไผ่ให้ก้านมันหนึบนะมันไม่แข็ง อย่างเช่นโค้งนี่เราอยากให้มันอยู่แบบนี้ใช่ไหมพ่อยาเด้ ถ้าเราไม่เผาเนี่ยมันอาจจะไม่อยู่แบบนี้มันอาจจะเด้งเนาะ อ๋อเด้งออกแต่ถ้าเราเผานี่มันก็จะอยู่แบบนี้แหละอ๋อโอเคเลย เข้าใจแล้วครับ ทีแรกไม่เข้าใจนะว่าทำไมเขาต้องเผาด้วย ตอกตะปูเรียบร้อยเลยนะครับ นี่เป็นบล็อกเลยนะครับตะปูนี่เป็นบล็อกเลยนะครับดูฮะนี่สังเกตดูนะครับนี่ตะปูนะครับ เป็นบล็อกเลยไม่ให้เคลื่อนเลยนะครับ โอ้แสดงว่าปราณีตมากเลยแล้วก็ต้องใจเย็นด้วยต้องเป็นคนใจรักด้วยนะทำเล่นๆมันก็ไม่ได้นะไม่สวยแล้วก็ไม่ขึ้นด้วย แต่ปอยานี่ไม่ต้องห่วงมืออาชีพอยู่แล้วครับเรื่องว่าวนะครับ ทำแบบว่าววงเดือนแบบรุ่นใหม่มันไม่มีความเป็นเอกลักษณ์ของว่าววงเดือน อ๋อ ถ้าว่าววงเดือนพันธุ์แท้ก็ต้องรุ่นนี้ครับ ต้องรุ่นนี้นะครับ รุ่นใหม่นี่มันไม่สวยเหมือนรุ่นนี้นะครับ อ๋อแสดงว่าที่พ่อยาทำนี่มีคนสั่งให้ทำอ่ะพูดง่ายๆเนาะ ไม่ใช่สั่งหรอกแต่ว่าเราอย่าทำให้เขา คือบางคนชอบเล่นแต่ว่าทำไม่เป็น เล่นว่าวได้ทุกวันแต่ว่าทำว่าวไม่เป็น คือทำได้นั่นแหละแต่ว่ามันไม่ครบสูตรไง แต่ทีนี้พ่อยาก็ช่วยทำให้เดี๋ยววันนี้เราให้ดูโครงก่อน เดี๋ยววันไหนแปะเสร็จ เรามาดูว่าสวยงามขนาดไหน วันนี้ให้ดูโครงก่อนนะครับ โอ้ต้องระมัดระวังต้อง เขาเรียกว่าต้องใจเย็น นี่ครับ โอ้โหดู สวยมากครับสวยมากตอนนี้ยังไม่แปะนะยังไม่แปะนะ ยังไม่แปะนะเป็นโครงอย่างเดียวนะครับแต่ดูแล้วสวยนะครับสวย อันนี้เห็นเลยนะครับว่าเป็นว่าวโบราณนะครับ ว่าววงเดือนแบบโบราณเลยนะครับ ไม่ใช่แบบรุ่นใหม่นะ ถ้าเด็กรุ่นใหม่ก็ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว โอเคนะครับ คลิปนี้เราให้ดูโครงก่อนนะครับ ไว้แปะเมื่อไหร่นะครับ เราก็มาดูคลิปตอนแปะนะครับ ว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ โอเคนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ช่อง Saifuddin Channel ด้วยนะครับ